ดูดูดูเพียบเลย ดูดู นี่จะดูหมายหมายลุงว่าเจอไหมดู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 โอ้ยสุดยอด ดูดู ให้ดูก่อน เดี๋ยวเอ็มกำลังขุดอยู่ โอ้
เนี่ยขึ้นยันนู่น
ดูครับขึ้นทั้งจอมเลยนี่จอม
เนี่ยยันยันบนเลยเนี่ย
โอ้ดู โอ้ยสุดยอด ดูดูดูนี่ดูดูนี่ดูเห็ด โอ้ ไม่เคยเห็น ไอ้ที่ไร่ผมไม่ขึ้นวันนี้มั้งวะ นี่ผมก็เฝ้าผมทุกวันอยู่ ดูดูดู โอ้ นี่ โอ้ทั้งจอมเลย เห็ดหูหนูก็มียงยง หูหนูเนี่ยหูหนูก็กินได้ ดู โอ้ สุดเลย โอ้ดู